สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ ชาวราศีธาตุไฟได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษสิงห์และธนูจัดว่าเป็นชาวธาตุไฟนั่นเองนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนทั้งสามสถานะของชาวราศีธาตุไฟ ได้แก่สถานะของคนคนที่มีคู่ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดจะเป็นเช่นไร ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างเพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ ไอ ดี ที่ajarnpattทิ้งไว้ตรง description ค่ะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที ajarnpattนะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว อันนี้จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ไม่ข้องเกี่ยวกับใครนะคะ ก็จะมีความแม่นยำได้ค่อนข้างชัดเจนยิ่งกว่า เอาละค่ะเรามาดูว่านะคะ พลังงานของเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟในช่วงเดือนพฤศจิกายน ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไรกันบ้าง Justice ค่ะ Three of Cups The Emperor Ten of Wands และ Two of Wands นะคะ พลังงานเป็นพลังงานของคนที่เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของความรัก ระหว่างความรักกับเรื่องของหน้าที่การงานที่มันมีความรับผิดชอบค่อนข้างหนักนะคะ คนรักอาจจะอยู่ไกลหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน มันมีความรู้สึกแห่งการรอคอยนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะอะไรบางอย่างในที่นี้ก็หมายถึงหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของความรัก บางทีคุณอาจจะอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ ถ้าคิดว่าจะต้องเลือกอะไรนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเลือกการทำงานหนัก บางทีก็อาจจะห่างเหินกับคนรักไปบ้าง หรือถ้าเลือกความรักบางทีการงานก็อาจจะมีปัญหาคอนฟลิกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะต้องอยู่ในสภาวะแห่งการละล้าละลัง แล้วก็รอคอยเพื่อจะให้ วันเวลามันผันเปลี่ยนหมุนเวียนไป ดวงชะตามันจะดีขึ้นพลิกขึ้น ปัญหาต่างๆมันก็จะได้แก้ไขได้อย่างราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ มาดูว่าพลังงานความรู้สึกของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไรนะคะ เดวิลค่ะ Ten of Wands Ace of Wands Page of Pentacles และ Nine of Wands นะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีความสัมพันธ์ที่มันไม่มีเวลาให้กันและกันมาเนิ่นนานเนี่ย บางทีมันก็เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่มันคอยสะสมสะสมความไม่พึงพอใจไปเรื่อยๆ พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็อาจจะระเบิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณคุณชาวราศีธาตุไฟเลือกงานมากกว่าความรักนะคะบางทีเขาอาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่ได้ได้ในสิ่งที่เขาเรียกร้องหรือร้องขอมาเป็นเวลาเนิ่นนาน งานก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทำงานจนกระทั่งไม่มีเวลาส่วนตัว หรือไม่มีเวลาให้คนรัก ทำให้คนรักจะต้องอดทนแล้วก็รอคอย บางทีเขาก็อาจจะ หาโอกาสที่จะไป เรียกร้องกับสิ่งอื่นหรือคนอื่นเข้ามาแทนที่ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับพลังงานของคนที่ เป็นคู่ของชาวราศีธาตุไฟ มันเป็นพลังงานที่แห่งความต้องการ ความต้องการที่อาจจะยังไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกอึดอัดรอคอยเนิ่นนาน มันก็เลยส่งพลังงานนี้ไปถึงคุณคุณชาวราศีธาตุไฟว่าคุณอาจจะต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรักษาความรักและรักษาเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้ายังต้องการทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องแบ่งเวลาให้กับเรื่องของการงานเข้ามาสู่คนรักครอบครัวบ้าง หรือไม่ก็อาจจะต้องนำเขาหรือคนนั้นของคุณเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณ หรือไปทำงานร่วมกับคุณ เพื่อจะได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับเอา ช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกันอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Wands ค่ะ Four of Cups ไพ่ Death Two of Cups และ Five of Swords <coughs> ระวังความรู้สึกที่มันเขาเรียกว่าสะสมอะมาเนิ่นนานนะคะ มันก็อาจจะ แสดงออกมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอดทนรอแล้วรออีก การผิดคำพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เหมือนเป็นระเบิดเวลาที่สะสมทำให้เขารู้สึกถึง ความรักที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ พอมันไม่เหมือนเดิมปุ๊บเนี่ย บางทีเขาอาจจะนะคะ ไปเรียกร้องสิ่งที่เขาต้องการกับคนอื่นหรือกับผู้อื่นนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาปรารถนาไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ แล้วก็อาจจะนิ่งเฉยหรือเพิกเฉยกับคุณนะคะ เมื่อวันใดที่แบบว่าการเรียกร้องไม่สำเร็จผล ก็อาจจะนิ่งเฉยและเพิกเฉยกับคนรัก และก็ไป หาเอา สิ่งที่ทำให้สร้างความสุขเขากับสังคมอื่นกับผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีร่องรอยของการแอบซ่อนอะไรบางอย่างนะคะ ร่องรอยของการแอบซ่อน ใครบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์ ที่จะเข้ามาดึงความรู้สึก ที่เติมไม่เต็มของเขาให้มันเติมเต็มขึ้นมาได้ มาดูซิไพ่ นะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณ บางทีมันเป็นความรักที่เขาเทหมดใจหมดหน้าตักนะ นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเกื้อหนุนในทุกๆอย่างนะคะ ให้คุณได้รับ ความสำเร็จ หรือว่าให้คุณได้พบกับความมั่นคงในด้านของการงานหรือในด้านของอาชีพนะคะ แต่แล้วเมื่อวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดคุณประสบความสำเร็จหรือทำอะไรที่มันหนักหน่วงมากจนเกินไป คุณกลับทิ้งร้างคนที่เคยเทหมดใจหมดหน้าตักให้กับคุณในเรื่องราวของความรัก เวลาที่จะพูดคุยกันสื่อสารกันผ่านมาแค่ทางสื่อโซเชียลหรือผ่านมาแค่ใน การแชทเท่านั้นมันไม่ได้เจอเจอหรือไม่ได้สัมผัสกันเป็นจริงเป็นจัง มันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัดและน้อยอกน้อยใจ ก็เป็นธรรมดาค่ะว่าคนที่เคยรักมากแล้วถ้าเกิดมันไม่มีเวลาที่จะได้เจอเจอกันเลย ไม่มีเวลาที่ได้สัมผัสใกล้ชิดกันเลยนะคะ ความสำเร็จที่คุณได้มานะคะ ความมั่นคงที่คุณได้มา แต่ถ้ามันห่างเหินจากคนรัก ห่างเหินจากกำลังใจอันสำคัญที่เขาพยายามผลักดันคุณทุกวิถีทาง แล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเขากลับไปเป็นคนที่คุณจะต้องสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลเท่านั้น หรือสื่อสารผ่านทาง ทางข้อความแชทเท่านั้นเนี่ย คนคนนั้นก็อาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บ่งชี้ว่าให้คุณกลับไปให้เวลากับคนรัก กับคนที่คุณเคยเป็นขุมกำลังใจให้กับคุณเวลาที่คุณเหนื่อยหนักอ่อนแอในเรื่องราวของการงานนะคะ คนคนนี้จะคอยอยู่ support อย่าทำให้เขารู้สึกหมดความรู้สึกหรือเสียความรู้สึกกับคุณมากจนกระทั่งนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเป็นขุมพลังงานให้กับคุณได้อีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นดึงเขาออกมาในชีวิตจริง อย่าพยายามให้เขาอยู่แต่ในโลกโซเชียลหรืออยู่แต่ใน เอ่อ message ข้อความที่คุณได้ติดต่อสื่อสารกัน มีเวลาเข้าหากันบ้าง มีเวลาได้ใช้ร่วมกันบ้างนะคะ อย่าให้เรื่องงานมาดึงเอาเวลาทั้งหมดในชีวิตของคุณไปจากกันและกัน มันจะทำให้ความรักห่างเหินแล้วห่างหายไปได้ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ค่ะ หันกลับไปดูแลคู่ของคุณให้ดีที่สุดในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่าพยายามให้งานเข้ามาบดบัง ความสำคัญในด้านของความสัมพันธ์ที่มีซึ่งกันและกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธาตุไฟกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ King of Pentacles ค่ะ Ace of Wands Knight of Swords Five of Swords และ Queen of Wands ดูเหมือนว่าสถานะของคนคบคนคุยนะคะ กับคนที่มีคู่เนี่ยไม่แตกต่างกันในด้านของการงาน เพราะว่ามันมีความเราเรียกก้าวหน้าในด้านของการงานนะคะ มันมีปัญหาที่คุณจะต้องเคลียร์หรือจะต้องตัดสินใจนะคะ หน้าที่การงานคุณโดดเด่น สภาวะของความเป็นผู้นำของคุณค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาคุณสู้ไม่ถอยนะคะ คุณพยายามที่จะฝ่าฟันในทุกๆเรื่องจนประสบความสำเร็จในด้านของการงานนะคะ มันมีความก้าวหน้าอยู่ แต่ในด้านของความรักหรือความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะสวนทางกันนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณใส่ใจกับเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ หรือมีเกณฑ์ที่จะ ขยับขยายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มาดูพลังงานฝั่งของเขาบ้างนะคะ Page of Wands ค่ะ Ace of Swords Six of Coins ไพ่ The Fool และ Ace of Wands นะคะ ถ้าดูจากพลังงานของเขา เรื่องราวของความรักหรือความใกล้ชิดระหว่างกันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเด่นชัดสักเท่าไหร่ เพราะดูแล้วนะคะ ไม่ต่างจากคุณ มีแต่เรื่องงานเรื่องเงินเข้ามานะคะ ในชีวิตช่วงนี้ ตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยก็อาจจะมีเวลาที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ หรือเดินทางห่างเหินคุณออกไปนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดหรือไม่ได้ค่อยได้ได้รับข่าวคราวของกันและกัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งตัวคุณและตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยต่างมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Cups ค่ะ Ten of Wands โอ้ รับภาระหนักด้วยกันทั้งคู่เลยอืมนะคะ Nine of Cups อาจจะอยู่ห่างกันค่ะ ไม่ได้ใกล้ชิดกัน Six of Swords นะคะ แต่เมื่อไหร่มีปัญหาหรือได้มีเกณฑ์สื่อสารกัน หรือได้พูดคุยกัน ก็ถือว่ายังเป็นพลังงานที่ connect กันเหมือนเดิม ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าทิศทางของการงานของทั้งตัวคุณคุณชาวราศีธาตุไฟและของคนรักคู่เอ่อคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยมันก็มีเข้ามาหนักหน่วงไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่พื้นที่ความรู้สึกภายในใจก็ยังไม่มีใครที่จะซ้อนแทรกเข้ามานะ มันเป็นพลังงานที่ยังคงมีกันและกันอยู่ เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุย หรืออาจจะไม่ค่อยได้สื่อสาร หรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอเจอกันก็เป็นได้ค่ะ ความสำเร็จนะคะ ทั้งสองคนเข้ามานะคะ ทั้งตัวของชาวราศีธาตุไฟและทั้งคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ มีความสำเร็จในแง่ของหน้าที่การงานเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่มัน อ่า อยากจะพูด อยากจะปรึกษาแต่บางทีมันอาจจะพูดไม่ได้ปรึกษาไม่ได้นะคะ อืมนะคะ ยังพูดไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ เพราะว่าพลังงานของตัวคุณแล้วก็ของตัวคนที่คุณคบเนี่ย มันยังเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ายังโฟกัสเรื่องของความรักได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีปัญหาหรือเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกที่มันสับสนเข้ามานะคะ ให้คุณนึกไว้อย่างหนึ่งว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ มันไม่มีใครซ้อนแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์หรอกนะคะ มีแค่เรื่องงานที่มันเป็นตัวดึงเอาตัวคุณแล้วก็ตัวคนที่คุณคบเนี่ยให้ห่างออกไปนะคะ ยังไม่ค่อยที่จะได้ใกล้ชิดกัน หรือมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะพูดอยากจะคุย แต่บางครั้งก็ไม่มีเวลาที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน แต่ให้รู้ไว้ว่านะคะ พลังงานของความรู้สึกมันยังคงยึดติด มันยังคงเหนียวแน่น ถ้าเกิดเขายังเคยรู้สึกดีกับคุณยังไง ก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณอย่างนั้น เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายหรือบอกกล่าวพลังงานหรือความรู้สึกลึกๆภายในใจนะคะ เหมือนต่างคนก็ต่างที่จะยุ่งวุ่นวายกับภารกิจงานส่วนตัวโดยที่ไม่มีเวลามานั่งคุยกัน แต่ถ้าได้มีเวลามานั่งคุยกันก็จะพบว่ายังไม่มีใครซ้อนแทรกเข้ามา คุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขา และเขาก็ยังเป็นคงเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ เพียงแค่ว่าความสำคัญที่สุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างไปให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาในแง่ของหน้าที่การงานเท่านั้นเอง แต่ใจก็ยังคงคิดถึงและก็ยังมีการเชื่อมต่อในด้านของความรู้สึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยหรือปรึกษากันเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูว่าพลังงานคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ Queen of Cups Knight of Pentacles Lover Queen of Swords และ Four of Cups พลังงานของคนโสดชาวราศีธาตุไฟมีความโดดเด่นไม่เบาในแง่ของเสน่ห์เมตตา หรือมีคนคอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ แล้วมองดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาชื่นชอบตัวคุณไม่เบาเลยทีเดียว ในแง่ของการงานหรือการตัดสินใจแก้ไขปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีความโดดเด่น คุณต้องใช้ความอ่อนโยน ใช้ความนุ่มนวลในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้อย่าพยายามใช้ความแข็งกร้าวนะแล้วคุณจะได้รับชัยชนะหรือจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนั่นเองใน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 การแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ พลังงานคุณจัดว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องที่มันหงุดหงิดและไม่ได้ดั่งใจนะคะปะทะอารมณ์กันกับคนเพศเดียวกันก็เป็นได้นะคะ ในช่วงประมาณปลายปลายเดือน ระวังจะเกิดปัญหานะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายกับเรื่องราวของ ความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณรอบข้างในช่วงเดือน พฤศจิกายน มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า The Magician ค่ะ Three of Cups ค่ะ Knight of Cups Chariot และ The Tower นะคะ คุณอาจจะได้พบปะเจอเจอกับคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ เข้ามาเป็นลักษณะของการหว่านเสน่ห์หรือทำให้คุณรู้สึกว่าเออน่าประทับใจอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาอย่างเพื่อนฝูงก็ได้ เข้ามาอย่างเป็นเพื่อนสนิทคอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูล หรืออาจจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันไปไหนไปกันอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีในช่วงต้นๆ แต่แล้วในช่วงสุดท้ายเขาอาจจะ อยู่ๆก็เงียบหายไปจากคุณโดยที่แบบ คุณก็ยังเดาใจไม่ถูกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้น คนคนนี้จะเข้ามานะคะ เพราะว่าอะไรโดนแรงดึงดูดจากเสน่ห์ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะเข้ามาในกลุ่มของเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรม หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันบ่อยหน่อย อ่ะ มาดูซิ พลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Five of Swords Two of Swords Queen of Pentacles Six of Pentacles และ Hangman อืมอย่างที่บอกว่านะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยบางทีก็เริ่มต้นจากความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกัน บางครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกสับสน ทำให้คุณรู้สึกว่าเอองุนงงว่าเขาเข้ามาไม้ไหนจะทำแบบไหนอะไรประมาณนั้น แต่ดูเหมือนว่าบางครั้งก็บทจะดีก็ดีใจหายนะ แต่สุดท้ายบางทีก็เงียบหายโดยที่ติดต่อไม่ได้นะคะ หรือเอ่อทำตัวที่เขาเรียกมีลับลมคมในจนคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคาดเดา นะคาดเดาพลังงานของคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้ไม่ได้ พอยิ่งคาดเดาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูแล้วน่าติดตาม ดูแล้วมันมีความลึกลับนะคะ กับคนคนนี้นะคะ มาดูสิว่าไพ่ Oracle จะบอกว่าเราจะจัดการกับคนคนนี้ได้หรือไม่นะคะ พลังงานความรู้สึก ของคุณและเขานะคะ โอ้เขาคนนี้อาจจะมีพลังนะทำให้คุณหมดเรี่ยวหมดแรงในความคิดนะคะ บางครั้งก็ดูห่วงใยนะคะ ดูเป็นห่วงเป็นใยนะคะ กล้าหาญลางสังหรณ์อืม กตัญญูคนคนนี้น่าจะมีหลากหลายมิติ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีพลังงานอะไรที่แบบคุณคาดไม่ถึงได้หลายต่อหลายครั้ง บางครั้งเขาก็ดูห่วงใยคุณดีนะคะ บางครั้งเขาก็ ทำตัวเหมือนไม่สนอกสนใจนะคะ แต่ที่เห็นเห็นจากตรงนี้นะคะ พลังงานของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีและมันมีทั้งเรื่องที่ทำให้คุณไม่แน่ใจนะคะ มันก็เลยทำให้ คุณยังหาคำตอบกับคนคนนี้ไม่ได้ว่าเขารู้สึกสนใจคุณจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแหย่คุณเล่นทำให้คุณ วุ่นวายใจอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีเขาก็ดูเหมือนเป็นคนดีแสนดี คอยห่วงเป็นห่วงเป็นใยคุณ แต่บางทีก็ทำเป็นคนที่แสนจะเย็นชานะคะ จนคุณคาดเดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเขาคนนี้จะเข้ามาในลักษณะแบบไหน แต่มันเป็นพลังงานที่ มันทำให้คุณเนี่ยมันมีข้อสงสัย และยังต้องติดตามตอนต่อไปว่าเออการเข้ามาของเขาเนี่ยเข้ามาชอบ หรือเข้ามาแหย่เล่นทำให้คุณคิดไปเองต่างๆนานา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณ ได้รู้จักคนคนนี้แล้วห่างหายไป มันจะมีเครื่องหมาย question mark เกิดขึ้นตลอดเวลา มีคำถามเกิดขึ้นในหัวตลอดเวลาว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาทำมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ความรู้สึกที่คุณมันเกิดขึ้นกับตัวคุณกับสิ่งที่มัน เอ่อเห็นเห็นอยู่เนี่ยมันดูแล้วเหมือนมัน เหมือนจะดีจะดีแต่บางทีก็เหมือนจะไม่ใช่ มันทำให้คุณเกิดข้อสงสัยอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าเขาเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีหลากหลายบุคลิก และไอ้หลากหลายบุคลิกเขาอ่ะมันมีทั้งบุคลิกที่ดี บุคลิกที่ดูแล้วแบบอ่อนโยนน่าอบอุ่น และมันมีบุคลิกที่เย็นชา ซึ่งดูใจร้าย มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะรู้สึกสับสนกับความการปรากฏตัวของคนคนนี้งั้นดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันยัง ก้ำกึ่งอยู่ มันยังไม่ได้แน่ชัดว่าเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะมาชอบคุณอย่างจริงจัง หรือจะเข้ามาเพื่อที่จะแบบ หลอกให้คุณรู้สึกดีไปกับเขาอะไรประมาณนั้น คุณอาจจะต้องสังเกตเขาไปเรื่อยๆนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะได้เจอเจอ ถ้าคนคนนี้มีลักษณะพฤติกรรมลักษณะแบบนี้คุณต้องคอยจับสังเกตพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆ บางทีพีเรียดหน้าเขาอาจจะเผยไตหรือเผยความรู้สึกภายในใจของเขาออกมาให้คุณได้รับรู้รับทราบก็เป็นได้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนนี้ก็รักษาใจตัวเองไว้ให้ดี อย่าเพิ่งรีบยกหัวใจของคุณให้กับใคร ไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาดีอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้เอ๊ะไว้ก่อนว่าบางทีการเข้ามาของเขาก็อาจจะทำให้คุณสับสนและวุ่นวายใจได้นะคะ จากที่เคยเป็นโสดสวยๆแล้วบางทีก็อาจจะเป็นโสดด้วยความหวั่นไหวก็เป็นได้ค่ะ โอเคนะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันทร์จะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย